เพื่อนๆวันนี้ยายจะพามาทำแซนด์วิชไข่ต้ม มาดูอุปกรณ์ของยายว่ามีอะไรมั่ง มาดู มีไข่ต้ม ผักกาดแก้ว แตงกวามะเขือเทศ โบโลน่า มาดูวิธีทำของยายกัน มาดูนะ อันนี้ยายจะตัด จะผ่าไข่ด้วยด้วยด้วยเส้นด้ายนะ อืม ถ้าใช้มีดมันจะไม่สวยนะเพื่อนๆอืม ใช้ได้ อืม เวลาเวลาเพื่อนๆต้มไข่นะ จะให้ไข่แดงมันอยู่ตรงกลางอ่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็คนเอาตั้งน้ำแล้วเอาไข่ลงไป เอาไข่ลงไปแล้วก็คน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 ให้น้ำมันหมุน พอน้ำหมุนแล้วก็ พอหมุนพอแล้วก็ปล่อยให้น้ำเดือด ไข่สุกแล้วก็เวลาไข่สุกแล้วไข่แดงอ่ะ มันจะอยู่ตรงกลาง อันนี้ยายไม่ได้คนนะเมื่อเช้าลืม ลืมนึกไป ลืมนึกถึงไข่ที่มันจะเอียง ดูกันไปเพื่อนๆ ลองไปทำกินกันนะ อร่อย ยายก็จะเอามะเขือเทศ มะเขือเทศแปะลงไป โบโลน่าแปะลงไป แตงกวาแปะลงไป แล้วก็ ผักสลัด ใส่มะเขือเทศลงไป อันนี้แล้วแต่นะ ถ้าใครชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็ปิดลงไป ก็เป็นแซนด์วิชแล้วเพื่อนๆ แล้วเราก็มีตัวช่วยคือไม้จิ้มฟันจิ้มไว้ ไม่ให้มันหลุดจากกัน ที่หนึ่งก็เสร็จไปนะเพื่อนๆ อืม มันลื่นหน่อย ตั้งไม่อยู่ ใบที่หนึ่งผ่านไป มาใบที่สอง ใบที่สองก็เหมือนเดิม เอามะเขือเทศวาง เอาโบโลน่าวาง แตงกวาวาง คราวนี้เราจะเปลี่ยน เอามะเขือเทศใส่ก่อน แล้วก็เอาอันนี้วาง อะไรจะวางก่อนวางหลังก็ได้นะเพื่อนๆ ไม่ใช่กดตายตัว แล้วก็ปิดฝาไข่ลงไป เสียบด้วยไม้จิ้มฟัน ก็เป็นแซนด์วิชไข่ต้มแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้ก็ลูกที่สอง เหมือนกันเพื่อนๆ ฉับลงไป ฉับลงไป เสียดายหลานสาวยังไม่กลับจากโรงเรียนไม่งั้นละชอบ นางชอบงานแบบนี้ชอบมาก อืม อาหารแสนอร่อย แซนด์วิชไข่ต้ม อืม อ่ะ เนี่ย ดูที่สวยๆนะเพื่อนๆ ที่ไม่สวยอย่าไปดู ดูที่ดีงาม ที่ไม่ดีงามอย่าไปดู ตั้งไม่อยู่ เดี๋ยวยายต้องหาวิธีตั้งก่อน เสร็จแล้วค่ะ แซนด์วิชของยาย แซนด์วิชไข่ต้มของยาย เห็นไหม แซนด์วิชไข่ต้ม อร่อยนะคะ สี่ฟองนี่ก็อิ่มแล้ว ยายก็จะมาโชว์แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย มากินแซนด์วิชไข่ต้มด้วยกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ